สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ปตทกำแพงเพชรนั่นเอง วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ดอยสอยมาลัยค่ะ
ใช่ ดอยสอยมาลัยจังหวัดตากนะคะ ครั้งแรกของเที่ยวง่ายสไตล์แคมป์ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ
ลงทะเบียน
แต่ก่อนมันมีใบนั้นใบมันหมดไอ้ตัวนั้น
เขาบอกหน้าฝนจะปิดนะคะ เพราะว่ามันอันตราย อู้ สวยมาก เนินอะไรนะ เนินรับแขกเหรอ หนึ่ง
อย่างเวทนี่ต้องช้า
สอง สาม
ตรงนี้นะคะ คือจุดสกัดดอยสอยมาลัย
ลานกางเต็นท์นะคะ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ
เรากำลังเดินทางไปที่ยอดดอยสอยมาลัยค่ะ
โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนก็ลงลงไปข้างล่างกันแหละ
ครับพี่ขึ้นไปพี่ มาแล้วขึ้นไปจุดสูงสุด
โอเค ขอบคุณมาก สามคันสามคัน
มาถึงหลังคาแปดหลังคาเมืองตากดอยสอยมาลัยหลังคาแปดเหลี่ยม มาถึงแล้วนะคะ
โน่น ศาลาแปดเหลี่ยม
เรามาพิชิตแล้ว
เข้าถ้ำครับ
อืม
เหมือนรอยเขาเอาจอบขุด
เออจอบจริงอ่ะ
ใช่ไหม
อ้าวทำไมอ่ะ
ขุด ขุดถมถนนอ่ะ
อ่า
อ๋อ
เขา
อ่า
ก็ถากถากมาปิดถนนอ่ะปิดร่องอ่ะนั่นแหละขอบ
อ่า
เขื่อนภูมิพล
ขอบ ขอบขอบคือทราย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
น้ำอยู่ตรงกลาง
อันนั้นภูเขา
ในเขื่อนภูมิพล
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ดอยสอยมาลัยกันแล้วนะคะ จุดยอดดอยสอยมาลัยนะคะ นี่ เราก็จะมีจุดเช็คอินนะคะ นี่นะคะ จุดเช็คอินดอยสอยมาลัย ตรงตรงไหนคะ
เราจะเดินทางกันไปข้างหน้าต่ออีกค่ะ
นู่นเลยเหรอ อ๋อ
กลับแล้วน่าจะสุด เออ
มาจากไหนคะเนี่ย
เพราะว่ามันไปเรื่อย
เอามาจากไหนคะเนี่ย อ๋อ มาจากลพบุรี มาจากไหนคะเนี่ย มาจากไหน มาจากไหนคะเนี่ย
อ่าสุพรรณครับ
เราเดินทางกันไปต่อที่ยอดดอยสอยดาวค่ะ
นี่นะคะ คาดว่าที่เรียบๆแถวตรงนู้นนะคะ จะเป็นดอยสอยดาวนะคะ นี่ จะขึ้นไปนะคะ
นี่นะคะ คือหน่วยจัดการต้นน้ำเขื่อนภูมิพลนะคะ นี่เลี้ยงวัวแน่เลย
ตอนนี้นะคะเราก็ ถึง จุดยอดดอยสอยดาวที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าคืนนี้นะคะเราจะไม่นอนกันที่ดอยสอยดาว แต่ว่าเราจะลงไปนอนกันที่จุดกลางเต็นท์หรือว่าจุดสกัดแยกดอยสอยมาลัยกับดอยสอยดาวนะคะ เนื่องจากที่ดอย สอยดาวเนี่ยเป็น ที่โล่งนะคะ แล้วเวลาจะหลบลมก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปนอนกันตรงนั้น นี่สวยมากเลยนะคะ หลังจากที่เราขึ้นไปที่ ยอดดอยสอยมาลัยกับ ยอดดอยสอยดาวนะคะ เราก็ลงมากางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ มีห้องน้ำบริการนะคะ มีลานกางเต็นท์ ห้องน้ำสามห้องนะคะ รวมสุขาอยู่ในตัว นะคะ ก็จะมีน้ำ บริเวณที่ล้างจานนะคะ อืม ตอนนี้นะคะเป็นเวลา หกโมงแล้วนะคะ ก็คือ มีแค่พวกเรานะคะที่มากางเต็นท์ตรงนี้นะคะ นี่ สำหรับวิวก็พอใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตอนเวลาหกโมงนะคะ กำลังทำอาหาร สำหรับทานเย็นนี้นะคะ
ปอกแก้วน้ำ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มอุณหภูมิที่นี่นะคะอยู่ที่สิบเก้าองศา
โอ้แล้วเลขสวยด้วย หนึ่งทุ่มหนึ่งสิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วก็สิบเก้าองศา
นี่นะคะ
หนาวครับหนาว
นี่นะคะ
เดือนอะไรวะ เดือน กุมภาวันที่ที่เท่าไหร่
หนาวมาก
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ยี่สิบสองเดือนสอง
ยี่สิบสองกุมภาหนาวมาก
ซินปิ้ง
บรรยากาศตอนหกโมงเช้านะคะ อากาศเย็น อุณหภูมิที่นี่อยู่ที่ สิบแปด องศานะคะ ตอนเวลาหกโมงเช้า ยอดดอยสอยดาวนะคะ
ดูที่แก่งกระจานเนาะ ดูเสือด้วยนะ
จะไปดูอะไรนะแม่ เดี๋ยวคลุกคลิกคลุกคลิก
อ่าอ่าอย่างร่วงหมด
มีเพื่อนอยู่
พับเสื้อ
ขอช่วยขอช่วยหนู
มาม่าครับ
ครับผมแต่ขยะนี่ลุงขอไปทิ้งถังข้างล่างได้เหรอครับ
อ๋อ
เออจะมันมีถังอบตสีฟ้าเหรอครับ
อ๋อได้ได้ครับ
ได้
ครับ
อันนี้มามามา
ครับ ครับ ลุงขอไปข้างล่างเนาะ
ได้ได้ครับอันอันนี้ผักครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มีค่ะ
ผมเดี๋ยวขยะทิ้งข้างล่างนะครับ
ครับผมเอา
ได้
รถยนต์ไปง่ายเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะมันจะมีถ้าลงไปเนี่ยถ้าถังสีฟ้าแถวหมู่บ้านเอาลงได้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ ยี่สิบสาม
อันนี้ของใครเนี่ยที่ปั๊มเนี่ย
ของแม่ อันนี้ของมึงกับ
อเมซอน
เอาใครอย่างมันมีหลายเล่มจัง
ของเราสองเล่ม เล่มใหม่เล่มเก่า
อ่ะอันนี้
โอเค
แบบที่มันออกมาใหม่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีเล่มนี้หรือเปล่า
เออเล่มใหม่
เล่มใหม่แน่แน่ยี่สิบสามครับ
นี่ไง
สิบกว่าปีละ
เออนานแล้วดูแล้ว
เออนานแล้วเดี๋ยวขอไปปลูกป่าครับขอไปปลูกป่านี่ของหน่วยต้นน้ำเขื่อนภูมิพลเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอนนี้งบมันหมดแล้วจะดาวพูดตอนนี้เขาปลูกเสร็จแล้วเขาก็ ไม่มีใครดูแล
อืม
เขาก็ล้างอยู่นะครับ
ก็จะว่าใครมาปลูกบ้านอยู่นี่นะวะ
ปล่อยมาลัยไม่ใช่เหรอลุงที่ว่าเห็นเขื่อนภูมิพลนะครับ
ครับนี่ก็เห็นแต่พอตรงนี้ถ้าเลยไปโน่นไปถึงเลยบ้านล้างไปจะสวย
แต่ตรงนั้นเห็นเห็นกว่า ตรงตรงเสาเรดาร์
เห็นอ่าววาเลนไทน์ครับ
เห็น เห็นชัดมากเลย
เห็นชัดเลยครับนี่แสดงว่า
เออ ตามทางไปเรื่อย
เป็น
แสดงว่าหลักหมุดก็อยู่หอยมาลัยใช่ไหมครับลุง
หลักหลักหมุดของทหารอยู่ที่ ศาลาเป็นเหลี่ยมครับ
ศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ
แล้วก็เลยไปตรงนั้นนี่ก็จะไปอย่าง น้าเป็นว่านี่ถ้าเลยไปนู่นนี่สวย
เลยบ้านล้างเลยบ้านล้างอีกทะลุเข้าป่าไปอีก
รู้เลยหนูไปไกลกันเลย
ก็เลยแบบว่ามันมันไกลไปแล้วมั้งไม่ใช่ก็เลยเดี๋ยว
มันไปอีกแปดโลครับจากศาลาเหลี่ยมครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางลงจากลานกางเต็นท์กันค่ะ
อ่าเลยพี่เกดพี่เบสพี่ไปคุยกันเลย
อ่าวันนี้เรามาไปเช็คกันที่ไหนเอ่ย
ดอยสอยดาว
กับดาวสอยมาลัย
ดอยสอยมาลัย
บรรยากาศดีมากเลยเมื่อคืนนี้
อากาศหนาวหนาวมาก
อุณหภูมิสิบหกสิบเจ็ดองศา
ครับประมาณนั้น
เส้นทางก็เทใช้ได้เลย ลุยใช้ได้เลยแนวทางยาวอยู่
ไปง่ายไปง่าย
แต่หน้าฝนนี่น่าจะดุน่าจะดุอยู่นะนะทางนี้
ยากเขาคงจะปิดด้วยหน้าฝน มันจะมาช่วงนี้สวยมากวิวเขื่อนภูมิพลเนาะเข้าไปข้างในบ้านล้าง เข้าไปข้างในบ้านล้างเลยศาลาแปดเหลี่ยมไปจ้ะ
สุดบ้านล้างเลยบ้านล้างตีก็ได้ครับ
เขาบอกว่าคนเก่งต้องถึงบ้านล้างแต่เราโคตรเก่งเลยบ้านล้างไปตั้งไกล
โอเคครับสุดท้ายนี้ถ้าใครมีโอกาสได้มาก็มา ถ้าใครไม่มีโอกาสมาก็มาดูคลิปพวกเราครับ
โอเคค่ะ
ต้องมาสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
บรรยากาศดีมาก โอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ไปหน้ารถมา แอคด้วยแอคด้วย